ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์เจ็ดประการนี้เจ็ดประการเป็นอย่างไร คือทรัพย์คือศรัทธาหนึ่ง ศีลหนึ่ง หิริหนึ่ง โอตตัปปะหนึ่ง สุตตะหนึ่ง จาคะหนึ่ง ปัญญาหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือศรัทธาเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีศรัทธาคือเชื่อพระปัญญาการตรัสรู้ของพระตถาคตว่า แม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้น เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จดำเนินไปดีทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกพระธรรม นี้เรียกว่าทรัพย์คือศรัทธา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ทรัพย์คือศีลเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์ เป็นผู้เว้นจากการลักทรัพย์ เป็นผู้เว้นจากการประพฤติผิดในกาม เป็นผู้เว้นจากการพูดโกหก เป็นผู้เว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี้เรียกว่าทรัพย์คือศีล ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือหิริเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีความละอาย คือละอายต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ละอายต่อการถูกต้องอกุศลธรรมอันลามก นี้เรียกว่าทรัพย์คือหิริ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือโอตัปปะเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีความสะดุ้งกลัว คือสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต สะดุ้งกลัวต่อการถูกต้องอกุศลธรรมอันลามก นี้เรียกว่าทรัพย์คือโอตัปปะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นพหูสูต ทรงสุตตะ สั่งสมสุตตะ เป็นผู้ได้สดับมามาก ทรงจำไว้คล่องปากขึ้นใจ แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ ซึ่งธรรมทั้งหลาย อันงามในเบื้องต้น งามในท่ามกลาง งามในที่สุด แทงตลอดด้วยดีด้วยทิฏฐิ ประกาศพรหมจรรย์ พร้อมทั้งอัฏฐะ พร้อมทั้งพยัญชนะ บริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง นี้เรียกว่า ทรัพย์คือสุตตะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือจาคะเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีใจปราศจากมลทิน คือความตระหนี่ อยู่ครองเรือน มีจาคะอันปล่อยแล้ว มีฝ่ามืออันชุ่ม ยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในทานและการจำแนกทาน นี้เรียกว่าทรัพย์คือจาคะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็ทรัพย์คือปัญญาเป็นอย่างไร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา คือประกอบด้วยปัญญาที่กำหนดเห็นความเกิดและความดับ เป็นอริยะ ชำระกิเลสให้ถึงความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เรียกว่าทรัพย์คือปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์เจ็ดประการนี้แล ทรัพย์คือศรัทธา คือศีล หิริ โอตตัปปะ สุตตะ จาคะ และปัญญาเป็นที่เจ็ด ทรัพย์เหล่านี้มีแก่ผู้ใด จะเป็นหญิงหรือเป็นชายก็ตาม บัณฑิตเรียกผู้นั้นว่า เป็นผู้ไม่ยากจน ชีวิตของผู้นั้นไม่เปล่าประโยชน์ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีปัญญา เมื่อระลึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พึงประกอบศรัทธา ศีล ความเลื่อมใส และการเห็นธรรมเนืองๆ